สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมอก็อยากจะมาให้กำลังใจนะสำหรับคนที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แต่มันเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คลิปนี้นะคะ เรามาได้รับกำลังใจดีๆจากแม่หมอนะคะเอาละค่ะ การที่วันนี้แม่หมอเลือกไพ่ The Fool นะคะ ทั้ง 4 ใบเนี่ย สังเกตดู The Fool นะคะ อาจจะแปลว่าคนโง่ แต่ในโหราศาสตร์นะคะ จะแทนด้วยเลข0ใช่ไหมก็คือดาวมฤตยู ถ้าเราแปลตรงตัวก็อาจจะหมายถึงคนไร้เดียงสา คนที่ทำอะไรขาดสติ คนที่ทำอะไรแบบผีผามไม่ได้ คิดหน้าคิดหลัง แต่ถ้าเกิดเป็นเลข0เลข0คือดาวมฤตยูหรือยูเรนัสนะคะ อาจจะตีความหมายว่าเป็นคนที่มีความคิดผิดแผกแตกต่างไป ก็เหมือน The Fool นะคะ บางทีทำอะไรไปโดยสัญชาตญาณไม่ได้แคร์ความผิดถูก บางทีมันมักจะได้ดีด้วยนะอ่ะใช้เซนส์ก็ได้ หรือเป็นคนที่มีความริเริ่ม วิทยาการสมัยใหม่ มีอะไรที่มันแปลกออกไปลึกลับซับซ้อนได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอจะเอามาใช้ The Fool ทั้ง 4 ภาพเนี่ย เอามาใช้แทนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีคำถามในใจว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรสักอย่างบนแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้น่ะ ฉันควรจะปรับปรุงหรือควรจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก ที่เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอมีไพ่คุณเลือก 4 ใบ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 หลับตาทำสมาธิให้ดีนะคะ จินตนาการถึงไพ่4 ใบ แล้วลองมองดูนะคะ ว่าไพ่ใบไหน รูปภาพใบไหน รู้สึกถูกอกถูกใจคุณเหลือเกิน ลองเลือกดู 1 ใบนะคะ แล้วมาฟังคำเฉลยกันว่า คุณควรจะทำอย่างไรในการเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เนี่ย สิ่งแรกที่คุณควรทำหรือคุณปรับปรุงเลยมันคืออะไรกันแน่ เลือกไพ่แล้วมาฟังคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญเลย ดูจากไพ่ก่อน ดูจากภาพก่อน จินตนาการก่อนนะคะ จะเป็นเหมือนเด็กน้อยหน้าตาน่ารักนะคะ น่าเอ็นดู แต่งตัวเหมือนอยู่ในคณะละครสัตว์ตามที่เราเคยดูตามภาพยนตร์นะ สังเกตดูนะคะ ด้านหลังของเด็กน้อยเนี่ยจะมีปีกนะ เหมือนคิวปิดน่ารักน่ารัก แล้วนั่งอยู่บนลูกบอล ภาพนี้จะสื่อถึงอะไร ก็แล้วแต่ตีความ แต่สำหรับแม่หมอเนี่ยจะตีความว่า มันดูดี มันดูน่ารัก น่าเอ็นดู แต่เขาก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ นั่งอยู่บนลูกบอลที่มันจะกลิ้งไปกลิ้งมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วให้ประสบความสำเร็จณวันนี้ต้นทุนคือศูนย์คือเริ่มจากศูนย์คือระเบียบวินัย นะคะระเบียบวินัยคุณจะต้องเอาจริงเอาจังอย่าทำตัวเหมือนเด็ก นะคะถ้าดีทีเหลวดีตอนต้น ต้องรักษาเขาเรียกอะไรอย่ากาดอย่าตกอ่ะเอาพูดง่ายๆไอ้ตอนทำนะมันฮึกเหิมทุกคนแหละแต่พอทำไปครึ่งทางโอ้ไม่ทำไมไม่เหมือนคนนั้นคนนี้นะคะแม่หมอผ่านมาหมดแล้วนะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราทำให้เรามันผ่านมาได้เริ่มมีผู้ติดตามนะคะจากศูนย์เริ่มมาเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆคือเราไม่ยอมแพ้แล้วเรามีระเบียบวินัยทำอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันหรือทำตามแผนตามโปรแกรมที่เราวางไว้และท่องไว้ในใจเสมอว่าถ้าไม่สำเร็จก็จะไม่หยุดถ้าไม่สำเร็จ ก็จะไม่ยอมเลิก คุณต้องมีระเบียบวินัยและเอาจริงเอาจังและจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยที่คุณหวังไว้นะคะคุณไม่เด็กแล้วนะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่คุณมาฟังคลิปนี้นะ กำลังใจคุณต้องมี ระเบียบวินัยคุณต้องได้นะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่จำไว้นะคะ เด็กเข้ามานี่น่าจะเป็นสัก10กว่านะถึงผู้ใหญ่เลยก็60กว่าที่แฟนคลับแม่หมอเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำให้ประสบความสำเร็จระเบียบวินัยเอาจริงเอาจัง จะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะสำเร็จคุณท่องไว้ในใจเลย ทุกอย่างต้องรอคอยทุกอย่างมันจะต้องมีโอกาสของมันนะคะมันอาจจะไม่ปุบปับรับโชคเร็วๆนี้หรือแบบโอ้มองคนนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จอย่ามองที่เขาสำเร็จอย่างเดียวมองระหว่างทางด้วย นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ไปคิดให้ดีจะทำอะไรโตแล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณโตแล้วต้องทำให้สำเร็จนะคะ สู้ๆกันไป เป็นกำลังใจให้จ้ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ อย่ารอจนคุณ perfect หรือว่าคุณพร้อมแล้วต้องรอก่อนอันเนี้ยเป็นนิสัยของคุณหรือเปล่านะคะการที่คุณจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้สำเร็จเนี่ยคุณอาจจะเฮ้ยเดี๋ยวรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวรอให้มีอันนั้นก่อนเดี๋ยวรอให้คุณพร้อมก่อนเดี๋ยวโอ้โหมันข้ออ้างนะคะอย่าพยายามมีข้ออ้างดูจากในรูปนะคะ ฉันไม่รู้แหละฉันจะโดนยิงไหมแต่ฉันเอาเท้าบัง เท้าถีบไว้ก่อนนะคะถีบรถถังวะแล้วฉันก็พร้อมไปเดินอย่างด้วยความเดินออกไปด้วยความมั่นใจถือดอกกุหลาบไปดอกหนึ่งนะคะมีความสุขสนานแล้วก็มีห่อข้าวน้อยๆหิ้วไปแค่นั้นฉันไม่รอฉันไม่แคร์ว่า ฉันจะต้องพร้อมไหมฉันจะไปยังไงหน้าผาข้างหน้านะคะจะโดดลงไปจะตกไปบางครั้งนะคะมันไม่มีใคร perfect มันไม่มีใครพร้อมนะคะถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำถ้าเรายังไม่ได้ลองทำดูว่าสรุปแล้วเราขาดอะไรสรุปแล้วเราต้องเพิ่มเติมอะไรสรุปแล้ว บนโลกออนไลน์เนี่ยต้องการอะไรจากเราเพราะเรายังไม่รู้ปัญหาเลยแต่เราคิดไปแล้วเฮ้ยเรายังไม่พร้อมเรายังขาดนู่นขาดอุปกรณ์ขาดไฟขาดอะไรแม่หมอผ่านมาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งใครเลือกไพ่ใบที่2บางครั้งนะคะ อย่ารอความ perfect อย่ารอความสมบูรณ์แบบมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบคุณต้องลงมือทำก่อนเจออุปสรรคก่อนเมื่อเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาคุณก็จะต้องหาทางแก้ไข แล้วก็เอามาปรับใช้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ สำหรับ ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะสังเกตว่าจะเป็นโครงกระดูกนะคะเดินออกจากหลุมแล้วก็ถือกระเป๋ามาใบหนึ่งแล้วก็ใส่ของเข้าไว้ข้างใน นะคะเป็นน่าจะเป็นพวก ปืนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงอะไรถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเลย นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจงมีความรู้หรือมีความเชี่ยวชาญพอสมควรในสิ่งที่คุณทำนะคะแม่หมอไม่ได้หมายความว่าโอ้โหวันนี้คุณจะต้องรู้ระดับด็อกเตอร์เลยแล้วก็ไปทำไปสร้างโลกออนไลน์จะทำแพลตฟอร์มไหนก็ได้ YouTube Facebook อะไรคุณจะต้องเก่งขนาดนั้น ไม่จำเป็นแต่อย่างน้อยนะคะคุณควรที่จะมีการศึกษา มีการเตรียมการ เราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เราไม่อยากทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะพยายามเป็นน้ำครึ่งแก้วพยายามเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ คนนี้ทำแบบนี้นะ น่าสนใจเอามาปรับปรุงใช้ นะคะตรงไหนไม่รู้หาที่ปรึกษา ตรงไหนไม่รู้เราก็บอกไม่รู้แล้วไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะอย่าพยายามหยุดอยู่กับที่อย่าหยุดการพัฒนาตัวเองสังเกตจากรูปโอ้โหโครงกระดูกก็จะแย่อีกแล้วเนาะยังต้องหิ้วของเดินออกไปอีกเพราะฉะนั้น เราต้องพัฒนาตัวเองมีความเชี่ยวชาญมีความรู้นะคะเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดแต่คุณเก่งได้ในแบบของคุณแต่เก่งในแบบของคุณก็จริงแต่คุณก็ต้องมีความรู้ และพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้น ลองไปจัดการกับตัวคุณดูนะคะสำหรับไพ่ใบที่3จ้า ถ้าเกิดคุณเลือกไพ่ใบที่4นะคะคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้สำเร็จเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำหรือควรแก้ไขหนึ่ง อย่างหนึ่งเลยนะคะอย่าแคร์คนอื่นมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการขอคำปรึกษาจากคนอื่นนะคะคือโลกออนไลน์มันค่อนข้างใหม่นะคะค่อนข้างใหม่ไม่กี่ปีอะไม่กี่สิบปีเนี่ยมันค่อยๆเข้ามามันก็จะมีคนรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะบางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวทำไปก็เท่านั้นนะคะยิ่งเราปรึกษาเฮ้ย มันก็ฟังดูแย่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งคุณควรเลือกคนที่คุณจะปรึกษา อาจจะปรึกษาจากการดู YouTube ผู้เชี่ยวชาญมาลงไว้หรือเข้ากลุ่มที่มีความรู้ความสนใจในเรื่องเดียวกับคุณแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปขอคำปรึกษา คุณพ่อคุณแม่นะคะบางคนก็มีความคิดสมัยใหม่บางคนอาจจะมีความคิดแบบมันดูแบบไม่น่าสนใจมันดูแบบไกลตัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องบางประเภทก็จะมีลักษณะแบบนั้นหรือบางคนพอคุณทำไปแล้วโอ้มีคอมเมนต์แย่ๆมีแอนตี้แย่ๆมันทำให้คุณรู้สึก ท้อแท้ล้มเหลวเฮ้ย คนเรานะคะจะทำอะไรให้สำเร็จก็ตาม มันต้องเจอระยะทางมันต้องเจอคนหนึ่งละทำไปแล้วได้อะไรคำพูดตัดรอนคอมเมนต์แย่ๆโอ้ยดูไม่สวยดูไม่ดี อ้วนนู่นนี่นั่น เราไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอามาใส่ใจไปซะทุกอย่างโลกเนี่ยมันกว้างมากนะคะเราอย่ามามัว เสียเวลาใส่ใจกับสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจเราถ้าวันนี้คุณมั่นใจว่าคุณจะต้องทำให้สำเร็จถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่มีวันยอมแพ้งั้นคุณทำไปเลยนะคะถ้าเกิดมันไม่ได้เดือดร้อนใครคุณทำไปเลยไม่ว่าคุณจะเจอคอมเมนต์แบบไหนหรือจะเจอคำเตือนแบบไหน จะหวังดีหรือไม่หวังดีก็ตามแต่ขอให้คุณมั่นใจอย่าไปแคร์คนอื่นมากเกินไปนะคะแต่ คำพูดใดๆที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงอะไรก็ได้ที่เขามีข้อความที่หวังดีกับคุณก็ให้เก็บเอามาคิดนะคะแต่อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันทำบั่นทอนจิตใจก็อย่าไปแคร์แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจไม่งั้นคุณจะไม่มีวันสำเร็จนะคะถ้ายังมัวแบบขาดความมั่นใจอยู่ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วสู้ไปจนกว่าจะสำเร็จแม่หมอ เป็นกำลังใจให้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก็อยากจะให้กำลังใจ หลายๆท่านอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยากจะทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำไม่มีใคร perfect นะคะไม่มีใครสำเร็จโดยขาดวินัย ไม่มีใครที่จะสำเร็จโดยไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญไม่มีใครสำเร็จที่มัวแต่แคร์คนอื่นมากเกินไปจนขาดความมั่นใจตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะทางกว่าที่เราจะสำเร็จเนี่ยมันอาจจะต้องใช้การรอคอยความอดทนความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแต่สุดท้ายผลดีที่สุดคือตัวคุณเอง นะคะพิสูจน์ตัวเองให้ได้จะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งเป้าหมายที่มันเป็นไปได้ และทำจนกว่าจะสำเร็จนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะแต่การสมมุติว่าเราจะไปตั้งเป้าหมายว่าวันนี้ฉันจะต้องมี 5,000 ล้านอะไรเงี้ยมันก็เกิดจริงไปเอาที่เราทำได้แน่นอนนะคะเรามีชีวิตเหมือนกันทุกคนเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่เริ่มต้น อะไรที่เขาทำได้เราไปศึกษาและจงทำให้ได้ดีกว่าเขา แม่หมอเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ